สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ได้ของเล่นมาใหม่ครับ ไมค์ Wireless แถมสายพร้อมครับ สองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ มีกล่องพร้อม มีตัวไมค์สองตัวครับ นี่ครับตัวหนึ่ง หนึ่งตัว สองตัว กับที่ส่งตัวหนึ่งครับ แถมสายพร้อมครับ สองร้อยห้าสิบบาท เวลาเว้าอยู่ไกลๆบ่ค่อยได้ยินครับ ก็เลยซื้อไมค์มา วิธีใช้งานนะครับ วิธีใช้งานไมค์ Wireless ของผมเป็น ผมเป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับ เพราะว่าเป็น Oppo โทรศัพท์ Oppo Android ครับ ไม่มี Type C ครับ เป็น Micro ยู เอส บี ครับ ที่เสียบตูด อันนี้เป็นตัวไมค์ นี้เป็นตัวส่ง เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก็กดค้างไว้นะครับ ปิดแล้วครับ ตัวนี้ปิดก็ค้างไว้เหมือนกันครับ ครับปิดแล้วครับ ตัวนี้ใช้ไฟกับโทรศัพท์นะครับ เสียบเข้าไปใช้ไฟกับโทรศัพท์ บางรุ่นก็เป็น Type C นะครับ แล้วก็หัว Lightning สำหรับ iPhone ครับ iOS อันนี้ผมซื้อมาเป็นหัวแจ็ค สามจุดห้า ครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตครับ เวลาใช้ไปแบตโทรศัพท์จะหมดชาร์จตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ตัวชาร์จเป็น Type C ครับ ยู เอส บี Type C ใช้งานง่ายครับ อันดับแรกเราก็เสียบสัญลักษณ์รูปไมค์นะครับ หูฟังกับรูปไมค์เสียบรูปไมค์ครับ แล้วก็เสียบตัวนี้ใส่โทรศัพท์เราเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกในการเชื่อมต่อไมค์นะครับ ของผมเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เสียบตรงที่มีสัญลักษณ์ไมค์นะครับ นี่ครับ ก็เสียบแจ็คเข้าไป เปิดครับเปิด ที่ส่ง กดกดค้างไว้นะครับ นี่ครับไฟขึ้นแล้วครับ สถานะไฟกระพริบ ยังไม่เชื่อมต่อครับ กด ตัวไมค์ครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้นี่ครับ พอเปิดคู่กันแล้วจะ ไฟจะเป็นสีเขียวนะครับทั้งคู่นะครับ จากนั้นให้เรามาตั้งค่าครับ ตั้งค่าโทรศัพท์ของเรา ครับ เลื่อนมาที่ ตั้งค่าเพิ่มเติมครับ เลื่อนลงมาครับ ให้เปิด การเชื่อมต่อ โอ ที จี นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่เปิดครับ เปิดแล้ว แบ็กกลับครับ แบ็กกลับ กลับมาที่ เสียงและการสั่นครับ เสียงและการสั่น เลื่อนขึ้นไปครับ พบคำว่าเครื่องบันทึกเสียงเริ่มต้นครับ นี่ครับ เลือกอัตโนมัติเราเลือกอุปกรณ์เสริมนะครับติ๊กแล้วครับ จากนั้นก็ใช้งานได้เลยครับ
ครับ เราจะมาทดสอบเสียงให้ดูนะครับให้ฟังนะครับ ระยะ จะไกลขนาดไหนนะครับนี่นะครับ ได้ยินไหมครับ นี่ครับ ถึงนี่ยังได้ยินอยู่นะครับ ห้าหกเมตรแล้วครับเนี่ย ประมาณนี้ครับเสียง เป็นไงบ้างครับ สองร้อยห้าสิบบาท ได้สองตัวถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าใครสนใจ ใต้คลิปครับ จะปักลิงก์ไว้ให้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ